ค่ะสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้พิจารณาญัตติให้ความเห็นชอบและแจ้งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการจัดทำประชามติสอบถามความเห็นประชาชนถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลค่ะขณะเดียวกันมีการประชุมคณะกรรมาธิการการปกครองของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งได้มีการเชิญนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้ามาชี้แจงถึงการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลค่ะและยังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่ลูกเขยนั้นได้ถูกจับกุมกรณีรับสินบนค่ะโดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เริ่มขึ้นในเวลา 9 นาฬิกาที่มีนายปฏิพัฒน์สันติพาดาทำหน้าที่ประธานการประชุมซึ่งได้เปิดโอกาสให้สมาชิกปรึกษาหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะจากนั้นเข้าสู่วาระพิจารณาญัตติขอให้สภาให้ความเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและคณะค่ะทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามระเบียบวาระไม่มีการเลื่อนวาระอื่นเข้ามาแทรกญัตติดังกล่าวตามที่นายอดิศรเพียงเกตประธานวิปรัฐบาลแถลงเมื่อวานนี้ว่าจะเลื่อนวาระอื่นขึ้นมาพิจารณาแทนค่ะโดยนายพริศเสนอยติว่าความสำเร็จของญัตตินี้ไม่ได้รับประกันความสำเร็จของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่จะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่สำคัญในการเดินหน้าสู่เป้าหมายจึงจำเป็นต้องขอแรงสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกทุกพรรคในการลงมติเห็นชอบกับญัตติวันนี้เพื่อยืนยันร่วมกันว่าผู้แทนราษฎรทุกคนในสภาแห่งนี้พร้อมแล้วที่จะติดกระดุมเม็ดแรกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พร้อมแล้วที่จะนับหนึ่งสู่การฟื้นฟูประชาธิปไตย และพร้อมแล้วที่จะสร้างฉันทามติใหม่ของประเทศที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายและโอบรับความฝันของประชาชนทุกคนค่ะ จากนั้นประธานในที่ประชุมก็เปิดโอกาสให้สมาชิกได้สลับกันอภิปรายอย่างกว้างขวางก่อนที่จะมีการลงมติค่ะ ขณะเดียวกันการประชุมคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรมีวาระพิจารณาศึกษามาตรการจัดระเบียบสังคมและจัดการปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยมีนายกรวีปริศนานันทกุลประธานกรรมาธิการเป็นประธานการประชุมค่ะ โดยเชิญกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมชี้แจงแนวทางการจัดทำบัญชีผู้มีอิทธิพลในประเทศไทยซึ่งวันนี้ก็ได้เชิญนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะโดยภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นค่ะนายชาดาได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีตำรวจกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
ที่เข้าจับกุมนายวีรชาติรัศมี นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นลูกเขยของนายชาดาในฐานความผิดเรียกรับสินบนโครงการรับเหมาก่อสร้างว่าตนขอใช้หน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งลูกเขยลาออกจากนายกเทศมนตรีเพื่อเปิดทางให้เลือกตั้งใหม่ทั้งนี้ถ้าจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้แต่ประชาชนจะเสียโอกาสพร้อมยืนยันเป็นลูกหลานต้องมีสปิริตที่สูงกว่าคนอื่นทั้งนี้ก็ขอเตือนไปยังด้อมต่างๆอย่าใช้ AI และอวตารเผยแพร่ภาพลูกหลานถ้าไม่พอใจก็ขอให้ด่ามาที่นายชาดาคนเดียวก่อนที่จะตัดบทการให้สัมภาษณ์ซึ่งผู้สื่อข่าวก็พยายามถามถึงไฟเขียวในการดำเนินคดีหรือไม่แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะ